สื่อนอกตีข่าวรัวนะคะ เกี่ยวกับน้องลิซ่า สื่อเกาหลีเองก็อวยแข่งค่ะ ยกให้เป็นมาตรฐานใหม่ เพลง Money สร้างเรื่องอีกแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากับทางสื่อทั่วโลกกันดูบ้างค่ะ ว่ามีความเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนกันบ้าง โดยณปัจจุบันนี้นะคะ ทางสื่อก็ลงข่าวน้องลิซ่ากันเยอะมากๆค่ะ ลงทุกความเคลื่อนไหว ล่าสุดเลยค่ะ น้องลิซ่าก็มีสถิติใหม่นะคะ Guinness World Record เพิ่มมา 2 สถิติด้วยกันค่ะ ลิซ่าคือศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify เร็วที่สุด ลิซ่ามีอัลบั้มเดี่ยวลลิสาเป็นอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify มีเพียง 2 เพลงด้วยกัน โดยณปัจจุบันนี้ค่ะทำให้น้องลิซ่ามี 7 สถิติรายการนะคะ มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram สำหรับศิลปิน K-POP มียอดดูมิวสิกวิดีโอใน 24 ชั่วโมงแรก จากศิลปินเดี่ยวบน YouTube มากที่สุด เป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้รับชมมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกโดยศิลปินเดี่ยว K-POP ทั้งเป็นผู้ชนะรางวัล MTV EMA K-POP คนแรก และเป็น K-POP คนแรกที่คว้า MTV VMA นั่นเองล่ะค่ะ ก็ยังมีสื่อทั่วโลกนี้นะคะ ต่างก็ลงข่าวนี้กันหนักมากด้วยปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ลงรัวๆก็อยู่บนหน้าจอตามที่เราทุกคนได้เห็นกันเลย ลงพาดหัวข่าวที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สื่อต่างประเทศก็ยังลงข่าวเพลง Money ยังปังไม่หยุดนะคะ กลับมาสู่ชาร์ต Global Spotify Chart อีกครั้งหนึ่งที่อันดับ 196 คือมี 1 กว่าล้านการสตรีมนั่นเองล่ะค่ะ ทางสื่อเกาหลีเองก็ไม่ยอมกันนะคะ มาช้าแต่มานะ ทางสื่อ Top Style NEWS ค่ะ ได้บอกว่า ลิซ่า BLACKPINK เป็นเจ้าของ Guinness World Record 7 รายการ สร้างสถิติ Best Record for a K-pop Solo Singer และทางสื่อ All Pop ค่ะได้บอกว่า ลิซ่าได้สร้างมาตรฐานใหม่ แห่ง BLACKPINK เป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่ในรายชื่อเพลง K-POP ที่มี Guinness World Record มากที่สุด พร้อมกับบอกต่ออีกด้วยว่า ลิซ่ามีสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ K-POP นั่นเองล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ